นี่ตะมุตะมิอีกแล้ว เบบีเบบี นอนกอดกันกลมเชียว หนาวแล้วสิท่า แหมไม่นิ่งนะ ไม่นิ่งนะ ดูนะ เคลื่อนไหวอยู่นะ แต่ตัวล่างนี้รู้สึกจะหลับอยู่ หรือว่าเวลานอนต้องขดตัว หรือว่าแบบไหนอย่างไร เนี่ยขดตัวเป็นเหรียญบาทเหรียญสลึงเลยอะ ขนาดนอนยังน่ารักเลยอะ ตะมุตะมิไหม ใครเป็นอะไรล่ะเนี่ยกลมเชียว กอดกันกลมเชียว อันนี้น่าจะเป็นตัวอ่อน ตัวนิดเดียวเอง เหมือนจะไปไม่ได้ เหมือนโดนทับอะไรไว้สักอย่างเนี่ย ข้างล่าง เหมือนโดนตัวข้างล่างทับหางไว้หรือเปล่าไม่รู้ เห็นโยกหลายรอบแล้วไปไม่ได้ น่าจะไปไม่ได้ ข้างล่างทับไว้เยอะ ตัวข้างล่างทับไว้เยอะ งั้นก็ต้องรอให้เพื่อนตื่นก่อนแล้วล่ะถึงจะไปได้ นี่ไงตัวข้างล่างทับอยู่ นอนตัวกลมเลย คนละตัวจ้ะคนละตัว มีสองตัว น่าจะโดนทับหาง ไปไม่ได้ น่ารักไหมล่ะ กอดกันกลมเชียว หนาวแล้วสิท่า